กราบสวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็อยู่กันในไทยโทโซด นั้นคุณมาสำรวจ หมู่บ้านแถวนี้นะครับโอ้บ้านสวยดีนี่ บ้านสวยบ้านสวยไหนบ้านสวยดีเลยนะเนี่ย เออว่าแต่ทำไมมีแต่บ้านขาวๆเนี่ย เจ้าคงไม่มีเงินมั้ง เออเดี๋ยวสร้างมันเถอะ พอแล้วอะพอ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 ก่อนพอก่อน ผมมันถึงว่าพอเพราะว่าเสียงเกมมันดังโฟ้ย แล้วก็กราบนี่นะครับผมก็อยู่ในเกม Roblox ใช่แล้วเกมที่ใครนั้นรู้จักคือ Roblox นี่ก็อยู่ใน map เออ map ยูทูบเบอร์นะครับแต่ แต่คือ เดี๋ยว บูโรได้เขียนชื่อ คือตอนนี้ ถ้าใครดูคลิปตั้งแต่ Terraria มาเนี่ย เอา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 เกม bug เลย ออกแม่หนาเนี่ย เขาบ้านเฟอร์ออเดือน ทำไม มาเทแบบนั้นล่ะ ก็เปิดจะมาเปิดพัดลมนะถ้าฉันได้ยินเสียงอะไรก็ รู้ได้ว่าคือพัดลมแล้วกันนะ ในระหว่างรอเนี่ยเราก็มาคุยอีกกับท่านผู้ชมก่อนนะ คือ ถ้าคลิปมันสั้นเนี่ยคือถ้าคลิปมันสั้นเนี่ย มันเป็นความตั้งใจของผมเองเพราะว่าพยายามแบบ ให้คลิปอะมันสั้นที่สุดจะได้ไม่ต้องดูยาวๆเข้าใจใช่ไหม ว่าไม่ต้องดูยาวๆแป๊บนึงนะ ก็ไม่ปิดซื้อ ของนี่ไงลงมา มา สวยงาม ไป ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ intro เนี่ย ถ้าใครดูคลิป intro นั่นน่ะ แล้วใครอยากแบบได้ intro ปุ๊บเนี่ย ก็ไปคลิกที่ลิงก์นั้นเลยนะเพราะว่า ส่งลิงก์มาให้และ ลิงก์เลือก intro ได้ เข้าใจใช่ไหมท่านผู้ชมลิงก์เลือก intro อ่ะ แต่ถามก็คือทำไม intro Roblox เนี่ย มันไม่ได้อยู่ใน list ไอคลิป intro นั่นน่ะ คือเอางี้เว้ย วันนี้ผมเพิ่งไปโหลดเกม Roblox มา และ ผมรู้ว่าเออรับ intro สักหน่อยเลยแต่เพราะว่า Roblox เนี่ย เป็นเกมที่ มี intro หลังจาก คลิป intro ไปอ่ะ ฟังอาจจะงงงใช่ไหมเออผมก็งงเหมือนกันนั่นแหละ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ ไม่คงต้องมาเล่นเกมนี้ ก็คือเกมเนี้ยเป็นเกมที่ส่วนตัวเห็นเขาเล่นแล้วน่าจะน่าจะสนุกเลย ก็แล้วใครเข้าบ้านฉันเนี่ย ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะฉันไล่แกออก ห้ามเอาไปฉันเอาปืนยิงหัวแกนะเว้ยเออดีดี ดีมากดีมากดีจริงๆซึ่งทำไมผมต้องมาเล่นแบบนี้เหรอ ดูข้างบนไหมไอ้มันที่เขียนว่า subscribe อะนั่นแหละ ผมอยากมี subscribe มัน แบบนั้นมั่งก็เลยที่แต่ใช้แบบนี้แล้วกัน เพราะว่าอยากได้ subscribe มัน แบบอยากได้ subscribe เหมือนในแบบนี้ไง โอเค ตามสัญญานะ subscribe หนึ่งร้อย คิว เอ ต้องมา โอเค ถึงหนึ่งร้อยเมื่อไหร่เนี่ย คิว เอ เอ ต้องมา เดี๋ยวคุณกว่าในทีนี้ก็เรียนมึงนานแล้วล่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ แบบเนี้ยผมเล่นไปเล่นมามันจะแบบสนุกไง เพราะว่าแบบเนี้ย อืมเป็นแบบแนว simulator ไงละ แรกก็ไม่ใช่มากหรอกแต่พอได้ไปเล่นไปเนี่ยมันเริ่มจะแบบสนุกไง เรียกว่าได้สักหน่อย แล้วเกมนี้ผมตั้งฉายาเลยว่าเกมปวดนิ้ว เพราะเงินพุ่งขยะแบบเนี้ย <laughs> ไม่รู้ว่ามันมันปวดนิ้วแค่ไหนถ้าพุ่งเกมแบบเนี้ย แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ ทำไมมันต้องมีแบบทำไมมันต้องวางแบบนั้น เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ย ทำไมมันต้องวางอ่ะไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้คุณไม่รู้ผมก็ไม่รู้โอเค you know แล้วก็ถ้าใครได้ยินเสียงพัดลมหรือเสียงอะไรเนี่ย ก็ใครไม่รู้หรือว่าผมเปิดพัดลมอัดมาอยู่เนี่ย จริงๆผมไม่มีไมค์หรอกแต่แค่ปิดปืนเฉยๆเข้าใจปะ เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวถ้ามีคอมพิวเตอร์แล้วมีไมค์เนี่ยก็จะ มา cast แล้วกันนะ แต่ไม่ได้ในช่วงเวลาเก็บเงิน เข้าใจใช่ไหม นี่ผมในช่วงเวลาเก็บเงิน ก็แม้ผมเคยจะซื้อคอม เออผมไม่ได้คอมก็เอามาจะไปซื้อใหม่แทน ใช่ นี่แหละ เดี๋ยว แหลก กดหนึ่งโมมันเลยนี่หว่ากดโมมันเลย อืม ผมกดซะก่อน โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย อันนี้เล่นคร่าวๆก็คือ อันนี้วิธีเล่นก็คือ ตอนนี้คุณ เข้าเดี๋ยวคุณเข้าบ้านอีกเข้าทำไมเนี่ย เข้าบ้านแบบ เข้าบ้านออกนอกบ้านเข้า ออกนอกบ้าน ว่าจะเฮกงงเป็นบ้าเล่นเลย ปิดตัวบ้านก่อน แบบนี้วิธีเล่นคร่าวๆเลยก็คือ เดี๋ยวเข้าไปที่ร้านนี้ก่อนนะร้านนี้ ไป ปีจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยอย่าให้โดนลิขสิทธิ์แล้วกัน ไม่อยากให้โดนไม่อยากโดนลิขสิทธิ์โฟ้ย เป็นเบาๆพอ ไม่อยากโดนลิขสิทธิ์โฟ้ย คอมพิวเตอร์พวกนี้ ซื้อนี่แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยว มาดูดนตรีกันหนึ่งเดี๋ยว แป๊บๆผมก็เล่นเกือบครึ่งเกมเนี่ย แบบนี้เล่นเป็นเพลินแล้วเนี่ย แป๊บๆผมเล่นมันเกือบครึ่งเกมเนี่ย โอ้โห เงินหมดตูด ติดเงินรถสักก่อนดิ รถสักแบบเงินรถสักแบบมันทรยศเลยอะ แล้วก็ โอเค ถ้าคลิปมันจะดีไงเนี่ยเป็นความตั้งใจนะแล้วผมพูดหลายครั้งทำไมนักหนาเนี่ย นะอันนี้ได้เสร็จแล้วโอเค ก็คอนเทนต์เหมือนเดิมนะช่องเรา ก็เอานี่เกี่ยวไปก็เอาอีนี้มา อืมดีดีดีนี่ อืม ผมเจอมิวสิกแล้ว อ่าฮะตรงนี้ อือฮึตรงนี้ วางตรงไหนดีเนี่ย อืม แป๊บนึงนะจ๊ะ วางตรงนี้แล้วกันนี่ นั่งลง แล้วก็ตัดต่อซะ เงี้ย ในระหว่างที่เราตัดต่อเนี่ยเราคุยกันต่ออีกกว่า ซึ่งไอ้นั่นนะเป็นสากเขียวมั้ง ไม่รู้ดิ แต่ผมตัดต่อไม่เป็นนะตัดต่อพวกแบบ เอาสากเขียวมาวางเนี่ยแล้วก็ ตัดต่อเป็นรูปหน้าปกเนี่ย ผมต้องทำให้เป็นนะ เพราะเพราะเรื่องหลายอย่างก็ได้ เรื่องไม่ผลเราต้องสามารถตัดต่อได้ตัดต่อฝาเขียวเป็นรูปอื่นๆอ่ะ แล้วก็จุดเรื่อง intro เนี่ย ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะคิดเหมือนผมไหมว่า intro มันดูแบบ ไม่รู้ดิ แต่ท่านผู้ชมคิดแล้วกันนะว่า intro เนี่ยที่ผม นำมาใส่เนี่ย มันดีไหมแต่ผมเชื่อว่ามันต้องดีแน่ๆเลย ผมชอบ intro นี้ และในระหว่างนั้น ถ้าถ้าถ้าผมเล่นแบบเนี้ยถ้าท่านผู้ชมเล่นแบบเนี้ย ได้เห็นพวกแบบเงิน ถ้าท่านผู้ชมเห็นแบบเงินสีแดงอ่ะ ที่ที่เนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เงินสีแดงเนี่ย เอาสมกูว่ามันจะติดแดงใช่ไหมไม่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 อ่ะมันเงิน เพราะว่า เดี๋ยวเอาเงินเดี๋ยวเงินแดงเนี่ยผมจะไปพูดทีหลังกัน การตัดต่อเสร็จแล้วกันนะ สคริปต์ โอ้เสียจักที และถ้ามีคนถามว่าไอ้เงินแดงเนี่ย มันเอามาทำได้อะไรได้ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวนี้นี่แหละ ตัวนี้ซับ ของผมเนี่ยประมาณ สามหมื่น หนึ่งพันเจ็ดร้อย สามสิบห้าโอเค เอาเราอีกแล้ว เซฟนี้ปัญหาเซฟนี้มีปัญหาอะไรนักหนาเนี่ย ให้รับการซื้อกล้องเฟ้ย เราใช้ปัญหานั้นก็ได้ มาโอดี ข้างไหนครั้ง โอเคแล้วมีเงินประมาณนี้แล้ว ไหนดูที่ว่าอันไหนราคา จัดจานมากสุด โอ้ยอีกแล้ว อืม เดี๋ยวเราปลดล็อกหมดเล่นนี่หว่า เดี๋ยว จะบอกนะว่านี่คือ ที่สุดของเกมแล้วอะ นี่คือที่สุดของแมปใช่ไหมเนี่ย เราปลดล็อกถึงอันนี้แล้วอะ โอ้โหท่านผู้ชมดูนี่ ปลดล็อกถึงนี่แล้วเย้ ไปอวดดีกว่าเอาไปอวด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  นี่การที่ได้กล้องนี้มาแล้วจ้ากล้องที่ราคาแพงที่สุด เดี๋ยวคลิปหน้า เราว่าจะมาทำวันนี้ ในคลิปหน้านะ มีคนถามว่า เงินแดงอะ ทำอะไรได้เงินแดง ให้คุณเข้าร้าน ที่โลโก้มันเนี่ยเป็นโลโก้สีแดงนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูเนี่ยพาไปดูเนี่ย เนี่ยผมพาเข้าไปได้ดูเนี่ย เนี่ยเนี่ย แป๊บนึงนะ เนี่ยที่เป็นโลโก้แบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย เป็นโลโก้สีแดงเนี่ยที่เป็นโลโก้เงินแดงเนี่ย มันสามารถทำมันแบบนี้ได้นะเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นกัน ว่ามันจะมาทำอะไรได้เงินแดงนะ นี่เลยครับเงินแดงจะมาทำ ไปซื้อพวกนี้ได้เนี่ยมันมีเฟอร์นิเจอร์ด้วย นี่นี่นี่ นี่เลยเฟอร์นิเจอร์ มากมาย ที่รอให้คุณซื้ออยู่ อ๋อเนี่ยนะเป็นนี่มั้ง จุดที่เราวางเนี่ย ใช้เงินให้คุ้มค่า รวย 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 รวยนี่รวย โอเคประมาณนี้ก็พอละ ส่วนเงินนี้สามารถซื้อพวกนี้ได้นะ แล้วก็มี ฟรีใช่ไหมเนี่ย นี่ฟรี ใส่ใส่ใส่ฟรีฟรีฟรี ซื้อบ้านนี้เลยซื้อ ไม่พูดตามหนึ่งล้าน อือหือ แล้วเพลงที่เองเปิดมันดังมากเลย แล้วก็ขอ จบเปลี่ยนไปเป็นเท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วนถ้าอยากมีคลิป Roblox คลิปหน้าเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ บ๊ายบาย